S Life สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอะไหล่ปั๊มเคมี ปั๊มของเหลวของหนืดมาตรฐานยุโรปอะไหล่ที่ใช้กับปั๊มประเภท Air Operate Double Diaphragm Pump หรือปั๊มไดอะแฟรมคู่ โดยตัวปั๊มนะครับจะมีอะไหล่ที่น้อยชิ้นกว่าปั๊มไดอะแฟรมทั่วไปถึง 70%เลยนะครับทำให้ง่ายในการบำรุงรักษาและซ่อมบำรุงครับ โดยอะไหล่ปั๊มนะครับเราก็จะมีตั้งแต่แผ่นไดอะแฟรมที่ถักทอขึ้นมาทั้งชิ้น มีหลากหลายวัสดุใช้ได้กับทั้งงานเคมีกรดด่างและงานอาหารครับ หรือจะเป็น ball valve ครับ air valve ครับ ชุดเซต O-ring ของตัวปั๊มครับ Inlet Outlet ครับ และ Muffler ครับ โดยท่านก็จะเห็นนะครับว่าเราก็จะมีอะไหล่ปั๊มที่หลากหลายขนาด หลากหลายวัสดุ นั่นก็เพื่อให้เหมาะสมกับปั๊มในแต่ละรุ่น เหมาะสมกับของเหลว หรือสารเคมีที่ใช้ทำให้ท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่า หากท่านใช้ปั๊มของทาง S-Life เรามีอะไหล่เพื่อรองรับในการบำรุงรักษาปั๊มครบทุกชิ้นอย่างแน่นอนครับ S-Life ขอบคุณครับ